ขออนุญาตถามค่ะ การที่จะ ทำงานหรือว่าทำอะไรในบางอย่างในชีวิตตัวเองเนี่ยค่ะเพื่อให้ประสบผลสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์พอมีแนวทางที่จะแนะนำไหมคะที่จะเอามาใช้กับการใช้ชีวิตในประจำวันนี้ได้ค่ะเพื่อให้เกิดผลสำเร็จได้เร็วขึ้น
อ่าฮะ การจะทำอะไรให้ประสบผลสำเร็จใช่ไหม ถ้าโยมไปอ่านในภพภูมิเนี่ยโยมจะได้ข้อมูลที่พระศาสดาบอกถึงความสำเร็จตามความปรารถนา ให้ทำ5อย่างนะ 1ให้เป็นผู้มีศรัทธา นะอย่างที่2ให้เป็นผู้มีศีลนะ อย่างที่3ให้ เป็นผู้มีการสั่งสมสุตตะ นะให้มีจาคะให้มีปัญญา เนี่ยโยมทำ5อย่างเหล่านี้นะ ทำอะไรพระเจ้าบอกสำเร็จหมดปรารถนาอะไรจะสำเร็จหมด สำเร็จความปรารถนาเลยนะ และถ้าโยมทำไปเรื่อยๆเนี่ยโยมจะเห็นเลยว่าการที่เรา มีศรัทธามีศีล มีการสั่งสมสุตตะมีจาคะมีปัญญา5อย่างนี้เหลือเฟือละชีวิตโยมจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปมันจะดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆคิดอะไรบางทีมันได้มานะแล้วมันมีช่องทางให้เป็นไปเอง ทำไมบางทีเราก็ขยัน แต่ไปติดต่องานมันเจอแต่คนไม่ดีไม่มีคนช่วยเหลือนะบางคนไปติดต่องานได้มีคนช่วยนั่นโน่นนี่ทุกอย่างมันราบรื่น ทำไมชีวิตบางคนราบรื่นไม่ราบรื่นอุปสรรคเยอะปัญหาเยอะบางคนปัญหาน้อยสิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไรนะ มันเป็นเรื่องของกรรมทั้งนั้น <coughs> ไม่ได้เป็นเรื่องของเทพบันดาลเทวดาบันดาลพรหมบันดาลนะ เป็นเรื่องของกรรมทางกาย วาจาจิตที่เราได้กระทำดังนั้นอย่างคำถามค่ำวันเสาร์เมื่อคืนเนี่ยบอก ทางเมืองจันทร์ช่วงนี้ก็จะมีไป ไหว้สวนป่าศักดิ์สิทธิ์ภูเขาเทพเจ้าศาลโน้นนั่นนี้นะ เขาไปคิดว่าสิ่งเหล่านี้บันดาลได้ นี่เป็นมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งที่ชาวพุทธเราจะต้องละให้ได้นะในความเป็นโสดาบันจะต้องเปลี่ยนความเห็นตรงนี้ให้ได้ว่ากรรมและสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล นะ ไม่มีใครบันดาลอะไรคนนี้จงไปถูกรถชนคนนี้จงไปป่วยคนนี้จงไปเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะ ไม่มี และถ้าเราไปเข้าใจอย่างนั้นเราจะเข้าใจผิดในเรื่องของกรรม เพราะว่าสิ่งที่เป็นตัวกำหนดต่างๆเนี่ยมันคือการ ปฏิบัติทางกายวาจาจิตของเรา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพุทธเจ้าจึงบอกกับภารทวาชกวาเศรษฐาว่าบุคคลเป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรมเป็นกษัตริย์ก็เพราะกรรมเป็นชาวนาก็เพราะกรรมเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรมนะ เป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรมอย่างนี้ <coughs> แต่เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปกลัวกรรมนะ มากมายนะเพราะพระองค์เนี่ยสอนวิธีเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมเอาไว้ด้วยนะ ด้วยการมาถอนอุปทานความยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้า นั้นคนบางคนพอ รู้ว่าโอ้โหทุกอย่างเป็นไปตามกรรมหมดเลยก็นึกว่ากรรมเป็นเทพเจ้าซะแล้ว สั่งโน่นนั่นนี่โดนบันดาลได้ทุกอย่างไม่ใช่ มันแก้ได้ที่ตัวเราเราเนี่ยไปยึดมั่นในระบบของกรรมเอง ระบบของกรรมคือระบบของขันธ์ห้านั่นเอง ถ้าเราถอนความยึดมั่นในระบบของขันธ์ห้าได้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราของเรากรรมไม่มี นะ ระบบของกรรมจะถูกปล่อยวางถูกโยนทิ้งไปนะเราก็ไม่ต้องรับกรรมอีกต่อไปพระอรหันต์ทั้งหลายจึงไม่ได้ต้องรับกรรมอะไร นะ ไม่มีการเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไปนี่ให้เข้าใจอย่างนี้ดีๆนะ ดังนั้นผู้ที่บอกว่าอ้อนวอนศาลเทพเจ้าสวนป่าศักดิ์สิทธิ์อะไรแล้วจะได้ ผู้เจ้าจะปฏิเสธเลย ปริพาชกในครั้งพุทธกาลก็มีความเห็นอย่างนี้เหมือนกันนะ แต่พระองค์เนี่ยบอกกับปริพาชกนั้นว่าถ้าการอ้อนวอนเนี่ยมันได้เนี่ยใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ โยมก็รวยกันหมดทั้งโลกเนี่ยอ้อนวอนเป็นกันหมดนะโยมก็อ้อนวอนเป็นผมขอ100 ล้านนี่ก็ขอ1,000 ล้าน <laughs> นี่โอ้โหขอกันได้หมดเลย ใช่ไหมมันไม่ใช่นะ ทุกคนต้องกลับมาสร้างเอาเอง ประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตต่างหากนะตัวนี้คือกรรมทางกายวาจาจิตนะ เป็นตัวที่จะชี้ว่าเราจะได้เป็นอะไรต่อไป นะ นั้นให้เราปรับความเข้าใจให้ถูกต้อง
ขอสรุป5ข้อเมื่อตะกี้อีกครั้งหนึ่งค่ะพระอาจารย์
นะฮะ ก็คือหนึ่งมีศรัทธาในตถาคต นะโยมต้องมีศรัทธาในตถาคตตัวศรัทธาในอันดับแรกคือพระพุทธเจ้า นั้นยังเห็นเจ้าสักยะไหม ขนาดฝั่งหนึ่งเป็นให้หมดเลย <laughs> ให้บริษัททั้งสี่ของพระเจ้าเลยแล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นพระเจ้าเขาจะเลือกพระเจ้า เห็นนะ โยมเห็นไหมว่าความเป็นสาวกเนี่ยไม่ได้เสี้ยวเลย นะสาวกก็คือสาวกสาวกแปลว่าผู้ฟังคำสอน พระเจ้าถึงบอกอย่าบัญญัติคำสอนอย่ามาพาสิทธิ์อะไรสาวก ดังนั้นแล้วจริงๆเนี่ยคำสอนสาวกเนี่ยไม่มีไม่ได้ นะหนังสืออาจารย์นั้นอาจารย์นี้ คำสอนอาจารย์ฉันอาจารย์นั้นมีไม่ได้เลยโยม นะ มีแต่คำสอนตถาคตผู้เดียว แล้วพระเนี่ยมีหน้าที่จำคำตถาคตเอามาบอกให้โยมว่าตถาคตเนี่ยพูดอะไรสอนอะไร ภารทวาชะเนี่ยกษัตริย์มาถามนะอันนี้เป็นยังไงนี้เป็นยังไงภารทวาพระตถาคตตรัสว่าอย่างนี้ คำถามต่อมาตถาคตตรัสว่าอย่างนี้ นะ ไม่ว่าจะถามอะไรบอกพระพุทธเจ้าพูดว่าอย่างนี้เห็นนะ เพราะนั้นสาวกจะใช้ปากพูดคำพระพุทธเจ้า เป็นกระบอกเสียงให้พระพุทธเจ้าศรัทธาพระพุทธเจ้าถึงมาเป็นสาวก สาวกแปลว่าผู้ฟังคำสอน ถ้าโยมใช้คำแปลนี้ไปใช้ทุกๆครั้งโยมจะเข้าใจถ้าสาวกคนใดเกิดอยากบัญญัติขึ้นมาผู้ฟังคำสอนขอบัญญัติคำสอน ตกลงแล้วจะฟังหรือจะเป็นคนบัญญัติกันแน่ใช่ไหม แต่พอเราไม่ได้ใช้คำแปลปุ๊บเราก็เลยงง เราก็เลยคิดว่าสาวกจะไปบัญญัติอะไรได้ <coughs> ผู้เจ้าจึงห้ามไว้ บอกภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติเนี่ยภิกษุทั้งหลายทั้งนั้นพวกเราเป็นภิกษุทั้งหลายเนี่ยนะ พระอรหันต์โสดาสกิทาคาอนาคามีครบหมดเลย ผู้เจ้าสั่งเลยภิกษุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ภิกษุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไปแล้วเห็นนะ จักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้นโอ้ข้อนี้ข้อเดียวมันชัดเจนมาก นะ นั้นถ้าเราเป็นภิกษุทั้งหลายแล้วเรามีความเลื่อมใสศรัทธาในตถาคตอย่างเจ้าสักยะปุ๊บเนี่ยเราจะไม่กล้าบัญญัติอะไร เราจะมีแต่นำคำตถาคตมาเปิดเผยมาบอก นั้นเราก็ทำหน้าที่อย่างนี้เท่านั้น ส่วนใครจะประพฤติปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนก็เรื่องของแต่ละคนตามอินทรีย์แต่ละคนว่าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ของแต่ละคนที่ไม่เท่ากัน คนนี้อาจจะเป็นพระอรหันต์เป็นอนาคามีเป็นสกทาคามีเป็นโสดาบัน นะ ก็ตามอินทรีย์แต่ทุกคนเวลาพูดจะพูดเหมือนกันคือพูดคำตถาคต นะเพราะมีความเลื่อมใสอยู่ในจุดเดียวกัน อย่างนี้นะเนี่ยให้เข้าใจรูปแบบเป็นอย่างนี้ หลักการเป็นอย่างนี้นะ นะมีประเด็นต่อไหม คำถามกระดาษล่ะได้ เอามาก็ได้ คำถามกระดาษถามมาว่าการที่ไปทำเพื่อถวายทานภิกษุแต่ภายหลังมีเหตุให้ไม่ได้ไปหรือพระไม่มา อาหารเหล่านั้นควรจัดการอย่างไรควรทิ้งหรือนำมาใช้ประโยชน์เพราะมีพระวงเล็บโยมบางท่านบอกว่า ท่านเป็นพระอรหันต์ วงเล็บ ท่านหนึ่งเคย บอกว่าเคยมีคนเตรียมอาหารเพื่อถวายแด่ภิกษุ แต่ภายหลัง พระไม่ มานะ เขาจึงนำอาหารนั้นมารับประทาน เขาจึงไปเกิดเป็นเปรต ขอความกระจ่างในเรื่องนี้ อ๋อ มันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรเนาะ เขาว่ามาเวลาเขาว่ามาเนี่ยถามเขาด้วยนะว่ามาจากพระสูตรไหน นะพระองค์ตรัสไว้ที่ไหนอย่างไรนะ นั้นเวลา <coughs> พระพูดไม่ตรงกันพูดไม่เหมือนกันวัดนั้นวัดนี้สำนักนั้นโน้นนี้สอนไม่เหมือนกันเนี่ย ผู้เจ้าวางหลักมหาประเทศสี่ไว้แล้วว่า อย่ารับรองอย่าคัดค้าน จำให้ดีนะเขาพูดอะไร แล้วนำมาตรวจในหลักธรรมหลักวินัยของตถาคต นะ ถ้าคำของใครเนี่ยนะเข้ากันได้ลงกันได้เนี่ยเหมือนกับคำตถาคตเนี่ยก็แสดงว่าภิกษุนั้นนะจำมาถูกเห็นไหมจำมานะไม่ใช่ภาษิตอะไรมาเอง แต่ถ้าคำของใครเข้ากันไม่ได้ขัดแย้งกับคำตถาคตเนี่ยก็ให้ทราบเถอะว่า นะภิกษุรูปนั้นเนี่ยจำมาผิด นะนั่นไม่ใช่คำตถาคตให้ทำยังไงให้ละทิ้งคำเหล่านั้นไปเสียอย่าสืบต่อนะผู้เจ้าให้โยนทิ้งเลย ดังนั้นบทพยัญชนะใดๆก็ตามที่แต่งขึ้นใหม่เนี่ย นะเรามีหน้าที่อย่างเดียวโยนทิ้งไปโยนทิ้งไป อย่าสืบต่อ <coughs> คำพระศาสดาเนี่ยโยมท่องจำได้ทุกคำ แต่โยมลองเอาหนังสือสาวกมาแล้วโยมลองท่องจำทุกคำนะ โยมจะรู้สึกแปลกๆแหละนะเพราะมันจะมีคำที่มันไม่มาตรฐานนะ นั้นคำสาวกเนี่ยมันจำทุกคำไม่ได้แต่คำพุทธเจ้าจำทุกคำได้ นี่คือความต่างชั้นกันอย่างสิ้นเชิง นะเพราะพุทธเจ้าเนี่ยกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว นะ นั้นแม้แต่คำอาตมาก็อย่าไปจำทุกคำนะ อาตมาจะพยายามพูดคำพุทธเจ้าให้มากที่สุดเหมือนที่สุดแต่ก็อาจจะมีผิดพลาดได้ ถ้าผิดพลาดให้โยมไปฟังพระพุทธเจ้าเหมือนกันหลักการเดียวกัน นะ เรื่องนี้สำเร็จที่เจตนานะ สำเร็จที่เจตนาถ้า มันไม่สำเร็จประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยเราก็เอาไปทำประโยชน์ต่อ นะเอาไปทำประโยชน์ต่อได้นะ <coughs> ทำไม
เมื่อกี้ที่อธิบายถึง5ข้อที่ทำให้สมหวังนอกจากศรัทธาและศีล5ขอให้ช่วยอธิบายอีก3ข้อได้ไหมคะ
อีก3ข้อ ข้อแรกมีศรัทธาในตถาคต นะมีศีล ฆราวาสก็ศีลห้าพื้นฐานก่อนศีลห้าเอาศีลห้าให้ดีแค่นี้ เพราะเริ่มแตะโสดาบันละศีลห้าเนี่ยนะเป็นหนึ่งในคุณสมบัติละ แล้วก็ <coughs> มีการสั่งสมสุตตะคือได้ยินได้ฟังคำตถาคตมาก นะ คำพุทธเจ้าเนี่ยซีดีต่างๆเนี่ยโยมเอาไปฟังเรื่อยๆ นะ ถึงแม้โยมจะเคยได้ยินคำว่ารู้จำไม่รู้จริงเนี่ยนะ มันไม่ใช่นะ เพราะว่าการรู้จำในคำตถาคตมันมีอานิสงส์ มันไม่เหมือนกับคำสาวก เพราะการจำคำพระตถาคตได้เนี่ยโยมจะได้ขยับชั้นเป็นผู้ได้สดับในธรรมขึ้นมา แล้วถ้าวันใดโยมทำสมาธิได้แล้วตายไปโยมจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคลและจะปรินิพพานในภพนั้น นี่คือพระสูตรที่เราไม่เคยทราบเพราะไม่มีสาวกมาบอก นะมาบอกคำพุทธเจ้าในพระสูตรเหล่านี้ให้ฟัง ว่าการจำคำตถาคตได้นั้นมีอานิสงส์อะไรบ้าง และการได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตสามารถที่จะละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้ ในขณะนั้น นะ เพราะนั้นก่อนตายเนี่ยใครมีญาติพี่น้องก่อนตายใกล้ๆจะตายเอาคำตถาคตไปเปิดให้เขาฟัง และผู้เจ้ายืนยันว่าการบรรลุธรรมของเขาตอนเนี้ย กับผู้บรรลุธรรมแม้100 ปีไม่มีความต่างกัน เห็นไหม เนี่ยสิ่งเหล่านี้เราไม่เคยทราบไงไม่มีใครมาบอกนะ <coughs> พระองค์จึงบอกว่าถ้าเธอเนี่ย <coughs> ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นพระศาสดายืนยันเลยว่าถึงแม้เธอจะมีสติหลงลืมทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดานั้นเธอจะบรรลุธรรม เห็นนะประโยชน์มันคือตรงนี้นะ นั้นถ้าโยมบรรลุธรรมขั้นต่ำโสดาบันประเภท7ชาติโยมก็ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างอีก7ชาติ รวมกับชาติที่เป็นเทวดารวมกับชาติที่ฟังธรรมะของตถาคตหนึ่งหนึ่งคล่องปากขึ้นใจรวมก็เป็น9ชาติ เห็นนะ พระสูตรนี้เราก็จะไม่เคยได้ยินได้ฟังเหมือนกัน นะ นั้นนี่คือการสั่งสมสุตตะประโยชน์ของการฟังคำตถาคตหนึ่งเนืองนะ นั้นเรา มีคำของสัพพัญญูผู้เลิศแล้วเปิดฟังบ่อยๆนะเหมือนเราแต่ก่อนที่เราเคยฟังคำอาจารย์โน้นอาจารย์นี้บ่อยๆนะเปลี่ยนมาเป็นตถาคตฟังบ่อยๆบ่อยๆเพราะคำตถาคตทุกคำถ้าเข้าไปในการทรงจำของเราแล้วเนี่ยมีประโยชน์หมด เราจะขยับชั้นเป็นผู้ได้สดับในธรรม และถ้าเราขยับชั้น <coughs> เป็นผู้ที่เห็นการเกิดดับ อันนี้หนึ่งตั้งแต่ได้ตั้งแต่การหลุดพ้นไปเลย และถ้ายังไม่หลุดพ้นได้สมาธิก็จะไปเกิดเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคลเหมือนกัน และจะปรินิพพานในภพนั้น นะ นี่ประโยชน์การสั่งสมสุตตะนะ อันต่อไปก็คือมีจาคะ นะ มีจาคะก็ต้องมาพูดเรื่องจาคะอีกว่าจาคะการเสียสละแล้วเนี่ย วางจิตอย่างไร นะ พระองค์บอกสอนการวางจิตภพภูมิอีกเช่นกันนะกลับไปอ่านตรงนี้ พระองค์ตรัสกับสารีบุตรว่าการวางจิตของคนให้ทานเนี่ยต่างกันนะ บางคนเนี่ยหวังผลในทาน นะมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ อันเนี้ยจะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ โยมจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นต่ำที่สุดเลยนะจาตุมหาราชิกะนะนี่คือผลใหญ่ แต่ พระองค์บอกว่าเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วก็ต้องกลับเข้ามาสู่สังสารวัฏนี้อีกเหมือนเดิม มาแก่เจ็บตายไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเหมือนเดิม <coughs> บางคนให้ทานคิดว่าการให้ทานเป็นการดี บางคนคิดว่าทำตามประเพณีไม่ให้เสียประเพณี บางคนคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ให้ทานดีกว่า นะ เห็นไหมการวางจิตหลายแบบมากบางคนคิดว่าให้ทานแล้วเราจะมีจิตเลื่อมใสนะมีปิติ นี่ก็ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งการให้ทานแบบใดถึงจะได้ผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ พุทธเจ้าบอกให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่ง ปรุงแต่งยังไงก็กลับไปดูอีกพระสูตรหนึ่งที่ตรัสเรื่องการ ให้ทานนะกับช่างไม้ในลักษณะที่เป็นโสดาบันบุคคล คือมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทินมีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน นี่โสดาบันบุคคลเห็นนะ นั่นคือประเด็นคือเวลาให้ทานโยมต้องมีใจปราศจากความตระหนี่ละความตระหนี่ อันเป็นมลทิน ตัวเนี้ยเป็นตัวที่สำคัญ แล้วก็ ละการวางจิตแบบต่างๆที่พุทธเจ้าตรัสไว้ ซึ่งพุทธเจ้า <coughs> บอกเตือนภิกษุทั้งหลายเลยว่าเนี่ยอย่าไปวางจิตอย่างนั้นนะ อย่างเนี้ย เพราะนั้น ถ้าเราต้องการ การให้ทานแล้วจะได้ความเป็นอริยะ นะ ควรวางจิตอย่างนี้ ถ้าอย่างอื่นยังไม่ได้แต่ตัวทานและวางจิตถูกอย่างนี้ได้พุทธเจ้าบอกเธอจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานังและจะ และไม่ต้องกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ นะก็คือไม่ต้องกลับมาสู่สังสารวัฏ อันนี้มุมจาคะนะ อันสุดท้ายก็คือ ปัญญานะ ศรัทธา <coughs> นะศีลสุตตะจาคะแล้วก็ปัญญา ปัญญาเนี่ย ก็คือปัญญาเห็นการเกิดการดับเห็นอริยสัจนั่นเอง นะ เห็นว่าสิ่งใดๆในโลกนี้ไม่เที่ยง แปรเปลี่ยน มีการเกิดขึ้นแล้วก็แตกสลายไปเป็นธรรมดา ความยึดมั่นถือมั่นในจิตของเราเนี่ยมันจะลดลง ความยึดมั่นถือมั่นลดลงมากเท่าไหร่เนี่ยความสำเร็จจะเกิดมากขึ้นเท่านั้น บางทีเราทำอะไรทำด้วยความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันจะไม่ มันเป็นการกระทำที่ไม่ดีไม่สมบูรณ์ นะ เราไม่ค่อยสังเกตหรอกแต่ถ้าเรามาฝึกตัวนี้ปุ๊บเราจะสังเกตเลยว่าโอ้โหสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันยึดมากเลย นะความเห็นเราก็ยึดนี่เราก็ยึดแต่พอเราปล่อยวางปุ๊บมุมมองมันจะกว้างขึ้น นะ แล้วเราก็จะทำงานแบบสบายๆนะมันจะไม่เครียดขัด มันก็จะมาเข้าสู่ความเป็นฆราวาสชั้นเลิศว่าหากินโดยเป็นธรรมโดยไม่เครียดขัดทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำนะแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ นะ เพราะนั้นคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยจะสอดรับกันหมด เหตุ5ประการนี้จะทำให้เราสำเร็จทุกเรื่อง นะปรารถนาอะไรจะสำเร็จพอเข้าใจนะ พระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ